สวัสดีครับทุกท่าน เรานำทุกท่านมาที่โรงละครแห่งความฝันครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรังเหย้าของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับท่ามกลาง บรรยากาศที่อบอุ่นเหลือ
This is how Manchester United line up.
เกินนะครับ คุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตเกรียงกุลครับพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่
Number 18, Number 8, Mata. Number 10, Zlatan Ibrahimovic.
เริ่มเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
มาทิช
บอลกลับไปที่ปอป็อกบา
ควนมาต้า
โรเมลู ลูกากูล้ำหน้า
มาทิช
แมนยูไนเต็ดยังคงเป็นฝ่ายได้บุกต่อนะครับพวกเขาได้ทุ่มจังหวะนี้
ยัง ลูกากู
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ทำงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ลูกากู
ทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ก็เป็นประตูที่สวยสดงดงามครับดูนะครับบอลพุ่งเข้าเสียบมุมบนของประตูสวยงามจริงๆครับ หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับปารีสแซงต์แฌร์แมงก็เป็นฝ่ายได้เฮจากการได้ประตูขึ้นนำก่อนแล้ว
ลูกากู
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ
เวรัตติ
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้ ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
เวรัตติ
นี่ครับพยายามที่จะวางบอลไปทางที่ว่างนะครับจะให้เพื่อนครับแต่เปิดแรงเกินไปครับบอลออกไปอีก
พ็อกบา เวรัตติ เนมาร์
โอ้โหดูครับโชว์ทักษะด้วยลูกตอกส้นให้เห็นอีกครั้งเลยครับ
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
นะครับยังต้องลุ้นกันต่อใน ช่วง ทด น่าจะผ่านไปได้นะครับ
มาต้า
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และนี่เป็นเกมที่สนุกอย่างแท้จริงเลยนะครับตอนนี้มาเสมอกันอีกแล้วครับ หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังทำประตูกันไม่ได้ครับ ต่อสายเกมในครึ่งหลังแล้วนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
เนมาร์
เลี้ยงผ่านไปได้1คนแล้วครับ เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ
ลูกากู
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับโรเมลู ลูกากูทำได้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายออกนำไปแล้วครับอย่างที่หลายๆคนคาดคิดไว้จริงๆ
ลูกากู
โกลที่จะขวางไว้ได้เลยครับ
Substitution coming on now is number 27.
มาร์กอส
ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
ควนมาต้า พ็อกบา
พ็อกบาครับต้องมีเพื่อนเข้าไปช่วยแล้ว และจังหวะนี้และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
พ็อกบา
เป็นโอกาสทองของเขาครับ บอลพุ่งไปแล้วก็แม่ไม่เข้ากรอบครับ
เฟรัตติ
ดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ เกือบจะหลุดทะลุไปเลยครับ
เลวินคูซาวา
เอาละครับปารีสแซงต์แชร์แมงเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ
ลูกากู มาทิช
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับและจังหวะนี้ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สามารถทำประตูได้อีกแล้วครับซึ่งเป็นลูกที่2ของเขาในเกมนี้นะครับเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริงครับ เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ7 นาทีสุดท้ายครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
ลูกากู
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
There will be at least 3 minutes of added time.
และเขาก็ยิงเลยครับ มายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ นักเตะทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ยิงได้2ลูกในเกมเดียวก็ต้องดีใจอย่างสุดขีดอย่างนี้แหละครับ
โดนอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ โดนอยู่ทีมเดียวเลยครับ
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด